คือเราซิ่วมาจากเรียกว่าสัตวแพทย์ใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่ทำให้หนูรู้ว่าหนูชอบทันตะคืออะไรอะ
สิ่งที่ทำให้หนูรู้ว่าหนูชอบทันตะก็คือ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกุญจิลางานวัฒถาวร ชื่อเล่นชื่อแพมมี่ค่ะ เออเรียนจบจากโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ได้ลงเรียนคอร์สสดผ่านซูมของที่ MST ไปค่ะ ติดคณะทันตแพทย์ค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนสัมภาษณ์ใช่ไหมคะวันนี้นะคะ ก็ได้รู้เกี่ยวกับว่าต้องตอบคำถามยังไง แล้วก็ได้รู้ว่าเออผิดพลาดตรงไหน ต้องตอบคำถามให้ flow มากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ก่อนมาสัมภาษณ์ก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นตั้งแต่ได้ train ไปค่ะ ก็ตั้งใจอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำโจทย์เยอะๆค่ะ ก็จะบอกว่าความพยายามก็ไม่เคยทำร้ายใครที่ตั้งใจไว้ค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ
คือเราซิ่วมาจากเรียกว่าสัตวแพทย์ใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่ทำให้หนูรู้ว่าหนูชอบทันตะคืออะไรอะ
สิ่งที่ทำให้หนูรู้ว่าหนูชอบทันตะก็คือ หนูชอบศิลปะอะไรอย่างนี้